สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้คนบ้านดอย channel จะพา เพื่อนๆมาเที่ยว ชมฝายน้ำล้นเนาะเขื่อนน้ำล้นเนาะแถวแถวบ้านคนบ้านดอยนะครับเนาะหลังจากฝนตกลงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำให้น้ำในเขื่อนล้นนะครับผมวันนี้ก็จะพามา ชมบรรยากาศในเขื่อนนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับเขื่อนน้ำล้น แถวบ้านคนบ้านดอยนะครับน้ำแรงมากเลยครับ ฝนตกลงมาเมื่อสักครู่นี้ครับทำให้น้ำ ล้นฝายนะล้นเขื่อนนะครับ น้ำแรงมากเลยเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดู ด้านหลังเขื่อนนะครับ ที่น้ำไหลออกมาจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผม น้ำก็จะไหลแรงมากเลยนะครับ เป็นเขื่อนน้ำล้นนะครับผม น้ำล้นสปริงเวย์เข้ามานะครับ แล้วก็ไหลลงไปตามห้วยเนาะลำห้วย นะครับ ตรงนี้นะจะมีชาวบ้านเนาะข้างล่างลงไปนะครับ ข้างล่างลงไปนู่นนะครับผมจะมีชาวบ้านไปดัก แต่เราพาไปไม่ได้เนาะมันรกมากนะครับเนาะชาวบ้านในพื้นที่ก็จะรู้ที่หาปลานะครับเนาะ น้ำไหลแรงมากนะครับ มาตกปลาเนาะครับเนาะมี คนมาตกปลาเนาะครับเนาะก็จะ กว้างกว้างอยู่นะครับ ระยะทางรอบเขื่อนนี้ก็ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับเนาะ เส้นรอบเขื่อนนี้นะครับที่สามารถรอบเดินรอบได้หรือขี่รถรอบได้นะครับ ประมาณ2 กิโลครับผม วันนี้ก็เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ แล้วถ้าวันไหน ได้ไปหาเห็ด เข้าป่าหาหน่อไม้ก็จะได้ น่าจะมีภาพบรรยากาศการหาหน่อไม้มาฝากนะครับ หาเห็ดหาหน่อไม้มาฝากนะครับเนาะ น้ำไหลแรงมากนะครับน่ากลัวมาก แต่ชาวบ้านที่นี่จะไม่กลัวนะครับว่าเป็น อะไรล่ะเป็นความเคยชินของชาวบ้านแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศ มาริมเขื่อนมาฝากนะครับ มาฝาก เขื่อนน้ำล้นนะครับเนาะ มาฝากนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของคนบ้านดอยนะครับ หลังจากชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดติดตามให้คนบ้านดอยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ